สวัสดีครับผมช่องอู๋ไทพาทำครับผมวันนี้จะพาไปทำอะไรครับผมไปดูครับ
อู๋ไทพาทำวันนี้จะพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่าถ่านของเอ่อไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แบบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นี่นะครับ ที่มันไม่ติดครับ คล้ายๆว่าแบตมันเสื่อมครับ แบตที่เก็บไฟมันเสื่อมครับ มันชาร์จไฟแล้วมันไม่เก็บไฟนะครับ นะครับ เราจะมาแกะนะครับ มันเปิดไม่ติดนะครับ เราก็มาแกะครับผม แกะออกมานะครับ ด้วยไขควงนะครับ เราก็จะมี หัวไอหัวแรงครับ หัวบัตจีนะครับ มีเราต้องมีหัวบัตจีด้วยนะครับ
สปอนเซอร์แนะนำว่าเห็นหน้าด้วย
นะครับ หัวบัตจีแล้วก็
ซึ่งถ้าเห็นหน้าเรานะครับผมก็แนะนำว่าอาจจะเห็นหน้า
ถ่านแบบสามจุดเจ็ดโวลต์นะครับ
ตอนเริ่มต้นคลิปนั่นเอง
นี่นะครับแบบที่ในรูปนี้นะครับ เราซื้อสั่งซื้อจาก Lazada มานะครับ ก็ก้อนหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ บาทนะครับ สั่งซื้อมาส่วนมากโซลาร์เซลล์นี่มันจะเสียที่ตัวแบตเตอรี่นี่แหละครับ แบตไม่เก็บไฟ อย่างอื่นมันก็จะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ครับผม เราก็มาบัดจีออกนะครับ บัดจีออกด้วยหัวแรงนะครับ แล้วก็ ดูขั้วบวกขั้วลบให้มันถูกขั้วกันด้วยนะครับ การซื้อแบตมาก็ยิ่งเก็บไฟเยอะอะไรก็ยิ่งดีนะครับ แต่ผมของผมจะใช้แบบรุ่นที่เห็นในรูปนี่แหละครับ ก้อนหนึ่งมีบาทนี่ครับ เราทำแล้วมันก็จะ เราเปลี่ยนแล้วมันก็จะติดอย่างนี้ครับ ครับ มันน่าจะโอเคครับผม แล้วก็ เราลองเปิดปิดดูมันติดแล้วครับ มันจะเป็นตัวทำมีอัตโนมัติด้วยครับ เวลาไฟมืดมันก็จะเวลามันค่ำมันก็จะติดครับผม ตอนเช้ามันก็จะดับ หรือว่ามีอะไรเคลื่อนไหวมันก็จะเราตั้งเป็นโหมดเคลื่อนไหวมีอะไรมาเดินผ่านรีไว้ก่อน พอมีอะไรเดินผ่านมันก็สว่างจ้าขึ้นมา ยี่สิบ วิแล้วก็ดับลง แล้วก็รีไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอมีอะไรมาผ่านก็จะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยี่สิบ ยี่สิบ วินาทีมันก็จะปิด แต่ถ้ามีหมามีอะไรวิ่งผ่านบ่อยๆมันก็หมดไวนะครับ ก็พลอยให้แบตนี่เสื่อมไปด้วยครับผม ก็แบตที่ผมซื้อมาใช้ก็ประมาณได้ประมาณสักเกือบเกือบปีครับ ก็จะเป็นอีกว่าไม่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 ถึงเช้าครับ อยู่ไม่ถึงตั้งแต่หัวค่ำไม่ถึงเช้ามันก็มันก็ดับนะครับ ผมก็เลยต้องไปเอามานะครับ ไปซื้อเอามาเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ